ดอกงามดีจ้า ผึ้งเลือดจ้า
ครับ
แพ็คคู่ งามแต่ละซ่า
สุดยอดแฮงครับ
จ้า มีดอกน้อยอยู่เด้อจ้ะ
สาวฝน คักอีกแล้วมื้อนี้เจ้า
พ้อกันอีกแล้วจ้ะ ดอกงามๆ นะซ่างเนาะ
แม่นครับ สวยๆ งามๆ อีกแล้วครับ ครับพี่น้องครับ
ว้า แดงข้ามจ้ะ
เก็บนำกันกับสาวฝนเลยครับบัด ดอกนี้เป็นจั่งใด๋สาวฝน เห็ดกอก็มีบัด
กอใหญ่ มาแล้วจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆ ของวันที่ 6 พฤศจิกายน 66 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันแต่เช้าแน่จ้าจ้ะ
ครับผม
ไม้เก่าไม้เดิมมาจากพิกัดภูพระลานสูง ไปจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันว่าเฮาสิได้สิหมานบ่จ้า ไปกันเลย อู้ ดอกแรกแห่งหมานจ้ะ เห็ดเผิ้ง
ของแซ่บเด้อครับ
แม่นจ้ะ ดอกงามดีจ้า เผิ้งขาวก่ำ เห็ดเผิ้งไตไก่จ้ะ
ใหญ่แฮงเนาะ
จ้ะ เผิ้งเลือดจ้า
ขางามเนาะ ไปข้างใน สวยๆ เลยเนาะ เอาได้บ่
ได้จ้ะ
คืองามแฮงเด้
งามงาม แข็งดีขนาด
โอ้ย สุดยอดแฮงเนาะ
งาคืออ่อนแต่สร้างบ่เอาเนาะ ใช้มือแล้วจ้ะพี่น้อง
มีอีกบ่
นี่จ้ะ
หมุนป่าเด้อครับพี่น้อง ขออภัยหลายๆ เด้อครับ อาจสิมีใบไม้บังกล้องแหน่เนาะ
จ้ะ
มีอีกบ่สาวฝน
ข้างหน้าใกล้ๆ นี่จ้ะ
ไป ย่างลุยไปเลย เดี๋ยวพาพี่น้องนำสาวฝนไปเบิ่งครับ เอาเด้อครับพี่น้อง โอ้ คักอยู่เนาะ
นี่คือจุ่ม หมู่บ้านที่ไปเห็น
เมื่อวานมันอยู่นี่เด้
เออ ใส่ได้อยู่จ้ะ
โอ้ย
ท้องงามสวยๆ คือเก่า
ไป ข้างหน้าแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น เอ้อ เอ้อ เอ้อ
ฮะ เอา โอ้ ดอกโรยลาแต่ก็แข็งอยู่เนาะ
จ้ะ นี่ซะ
เอ๊ะ ครับ พี่น้องอาจสิเห็นแต่ง่าไม้เด้อครับ แต่ดอกเห็ดสาวฝนจะเอาขึ้นมาให้เบิ่ง จักดอกละสาวฝนน่ะ
หลายดอกอยู่เด้อซะ
บ่ เอา ตีขึ้นมาเบิ่ง เออ
ท้องเพิ่น
งามๆ ครับ งามอีกแล้วบัดนี้ ได้ล่ะ คือคักแต่เจ้ามื้อนี้บัด
งามเด้บัด ตัวนี้เอาบ่ได้จ้ะ
อ้าว หากันต่ออีกเนาะ
จ้ะ นี่มามีแต่รุ่นใหญ่จ้ะ
ของแท้แฮงเนาะมื้อนี้
จ้า
เบิ่งดอก
รุ่นใหญ่แต่ว่าแข็งขนาดจ้ะ มาใส่
ต้องอาศัยการย่างเนี่ยเด้อครับมื้อนี้ หาเห็ด
เดี๋ยวสร้างเดี๋ยว นี่อยู่เหงาใหม่นะ
โอ้ยครับ
นี่ละ การที่มาแต่เด็กบ่แม่นว่าสิพอเด้อพี่น้อง
เห็ดมันดอกดำครับ
จ้ะ
ไป มีอีกบ่ ครับพี่น้อง
โอ้ย ใส่บ่ได้เลยสร้างตัวนี้
ใส่บ่ได้บ่ ไป
มีคนเยอะ
ทางหน้าบ่ครับ เข้าได้บ่ หามุมเก็บได้บ่เนี่ย
ได้
อ้าว ครับ
ดอกนี่ยังงามอยู่เด้อจ้ะ แพ็คคู่ งามแต่ละซ่าง
สุดยอดแฮงครับ
จ้ะ แกงแซ่บอยู่เด้อเนาะจ้างเนาะ
โอ้ย งามเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ โอ้ย
ขาอวบๆเลยครับ
สวยงามอยู่จ้า
เอาครับ ตอนนี้ก็เลาะมาเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้องครับ เลาะมาทาง ขึ้นมาทางก๊อกน้ำเลยแหละครับ เลาะมาทางหัวสางเสเลเตเลยครับ แต่ว่าเห็ดบางเทื่อบ่ได้ออกอยู่เป็นแปนเด้อครับ หรือว่าพี่น้องเฮาเก็บก่อนเด้อครับ ผมกับสาวฝนก็ <laughs> เดี๋ยวหมุนป่าครับ <laughs> เอาง่ายๆนี่ครับ
ผึ้งเลือดจ้า
เห็ดออกเรื่อยๆอยู่นะสาวฝนเนาะ
จ้ะ พอได้เก็บอยู่จ้า โอ้ มันมีดอกน้อยอยู่เด้อจ้ะ
สาวฝน คักอีกแล้วมื้อนี้เจ้า
ลุ้นกันจ้ะ
เอาตัวนี้เอาไว้
ค่อยๆเนาะ
นี่ครับ เป็นจั่งใดสาวฝน
งามงาม แกงหวานดีขนาดเด้อจัน
สุดยอดให้เนาะ
เอาแล้วบัด
เอาเลย เอาเลย เพิ่นถืกแมงกินแล้วนะ
จ้ะ
สาวฝน เอา ลุยเลย
งามแท้เด้อจ้ะ
เอาไปเลยนี่เด้อ เอา
แดงนะแดงฉ่ำ
อดบ่ได้แล้วครับ ต้องเก็บแนวนี้ งามแฮงเนาะ
ออกคักออกนี่ ออกในหลุมเขาเลย มันจึงคอนใหม่เลยพี่นะ ที่ถึงหน้าหอ หน้าหอจ้ะ พ้อกันอีกแล้วจ้ะ ดอกงามๆ นะสางเนาะ
แม่นครับ
เบาๆ ด้วยจ้ะ หัวสิหลุด โอ้ ดอกน้อยก็ยังมีจ้ะ
งามๆ เลยครับหมู่ เอาพี่น้องครับ
โอ้ย ดีอยู่ด้วยสาง ยังแข็งอยู่
แข็งอยู่ อาจสิแนมลำบากเด้อครับ
ออกหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น เพิ่นอยู่หกนำ เอา ไปข้างล่างพี่น้องเฮาเพิ่นก่อนเด้อ ไปสั่นละ เก็บเลยบัดนี้
นี่สร้างเกี่ยวดอกนี่
เนาะ คอนน้ำใหม่ เห็ดเผิ้งอันนี้เพิ่นมาเกิดอยู่หกๆ เด้อครับ
แม่นจ้ะ
หรือว่าอยู่แปลนพี่น้องเขาเก็บเบิดบ่
ทำไมเขาเก็บเบิดละซะ
โอ้โห คือกันครับผม
มีทอง มีทอง
อ้าว มีอีกบ่ เอาได้บ่นะ
โอ้ย บ่ได้จ้ะ
โอ้ย
ดอกดำดีแฮะ มันสร้างดอกน้อย สาวฝนบ่เห็นเพิ่น
งามๆ ครับ เอา ลุยเลยกัน
เออ จุ่มนี่จุ่มพอดีคำ อ้าว ตัวนี้คือจุ่มยังจุ่มยังงามอยู่จ้า
ฝนครับพี่น้อง สาวฝน เดี๋ยวเด้อครับ ไปสาเนี่ยแต่ขออภัยเด้อครับพี่น้อง สาวฝนหมุนข้องหมุนห้องหมุนป่าอยู่ครับ บ่หมุนก็บ่ได้พ้อเพิ่นเด้อครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันไกลๆ ครับ ว่าเพิ่นพ้อเห็ดหยัง
จ้ะ
เอาครับ เห็ดเผิ้งไตไก่ครับ ออกหกข้างนอกสาวฝนเนาะ
เปื่อยจ้ะ
เก็บเห็ดครับ <laughs> มันเกิดหกแฮงครับ
ไป อีกสองดอกจ้ะ
อีกสองดอกงามๆ ครับ
โอ้ย เห็ดยังเกิดหกเลย
แม่น ทั้งเกิดหกทั้ง
ดำมันบ่ลูก
แม่นครับ ทั้งดอกดำครับผม เอาครับ แปลว่าจังได๋สาวฝนแนวนี้
จุ่มสวย
โอ้ย เห็ด
มีหลายรูปแบบ
มีหลายรูปแบบเลยครับ
สีขาวก็มี
เอาเปิดใหม่ๆ ขึ้น
ออกใหม่ก็มี
งามๆ ก่อนนะจึงเก็บ เอาเก็บเลย
เฮ้ย จ้า อุ้ย สองดอกนี่ค่ะ
เป็นจังได๋สาวฝน
งาม
งาม
แดงค่ะ นี่บ่มีหมู่เพิ่นละค่ะ
กำลังออกบ่ น้องสาวฝน คือเป็นแนวนั้นเนาะ
เอาตีไหวบ่สร้าง ปวกกิน
ปวกเพิ่นกินครับ มีอีกบ่
โอ้
โอ้ ครับ
เพิ่นเห็นหลายดอกอยู่ โอ้ แดงข้าวคือแนวนี้ละซ่า พุ่น แล้วก็ทองใส่ได้ขนาดพี่น้อง
ไปเบิ่งสวยๆ งามๆ บัดนี้ ไป นำไปเลย พาพี่พาน้องครับไปเบิ่งครับ ตอนนี้ก็หาลงมาจ่ายภูเด้อครับพี่น้อง จ่ายภูลงมาทางน้ำตกห้วยทรายเนาะ น้ำตกบ้านห้วยทรายเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ แม่น
อ้าวครับ เบิ่งดอก
วัดถ้ำทรายทองจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ โอ้ สวยๆ งามๆ เลยเนาะ
อุ้ย
อุ้ย เห็นปะ <laughs> สาวฝนคักอีกแล้วบ่
หาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
อ้าว เอาดอกใดก่อนก็เอา
โอ้ งามอีหลี
พอเรื่อยๆ เฮาสิย่างฮอดน้ำตกบ่นี่
แต่ว่าแกงหวานเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักแชทอินบ็อกซ์เข้ามาได้ในเพจจ้ะพี่น้อง เพจชีวิตเห็ดแฟนเพจจ้า
อ้าว สวยๆ งามๆ อีกแล้วครับ
มาพี่ซ่า
ฮะ มีอีกบ่
เห็ดเผิ้ง
โอ้ย สาวฝน บ่ธรรมดาเด้อครับนี่
เห็นเลยกัน อู้ เห็ดเผิ้งหอมจ้า
เห็ดเผิ้งหอมบ่ มีอีกบ่
เดี๋ยวจะให้
เอา สาวฝน ลุยๆๆ นั่น เห็นบ่
บ่
มีจักดอก โอ้ย
สิหาอีกก่อน โอ้ มีดอกหนึ่งจ้ะ
ว้าว งามๆ เนาะ
นี่เห็ดกินบ่ได้
อ้าวครับ ลุ้นกันดีครับ โอ้ย หันมาอีกข้างหนึ่งพี่น้อง
พี่น้อง สงสัยพี่น้องคนเตะ
เตะหรือเมื่อยบ่ นอนถ่าเลยครับ
โอ้ย เตะแล้วมาว่างขลอย
โอ้ย สุดยอดแฮงครับ
อ้าว ครับ อยู่นำกันเลยพี่น้อง เขากำไตไก่
เพิ่นมักหกแฮงเนาะ
ถ้าเอิ้นให้เป็นตาแสบก็เห็ดเผิ้งช็อกโกแลตจ้ะพี่น้อง
แม่น
แสบแน่นอน
แกงแสบแกงหวาน
รับประกันความแสบ
อ้วนทางหน้าเจ้า พี่ ดอกหนึ่ง เห็นบ่
เห็น เห็น
หรือว่าเห็นส่ำนั้นบ่
ตัวเห็นซ้ำซะฝนเก็บหันนะซะ
ฝนทางหน้าเองเด้อ แม่น ฝนเด้อ
ปาดออกให้เบิด ถ้าเป็นโกน
ขา
นี่พี่น้องนะคะ โกนเขาก็ปาดออก
แม่นครับ เอา อย่าไปอีกจักหน่อยเบิ่ง เปิดขึ้นก่อนเด้อ ให้พี่น้องเอากินนำก่อน
โอ้ย สาม
โอเคเนาะ
เปื่อย
เอา ข้างหน้าเอาได้บ่
ตัวนี้อ่อนจ้ะ เอาบ่ได้
เอาครับ ยับมาอีกบ่ไกลเด้อครับ
หวาน ฝั่งจูคูอยู่ปะ
โอ้ย ขอบคุณเลยเจ้า
หมานคือเก่าจ้ะ
อ้าว สาธุนำกันอีกครับ ฮะ มีอีกบ่ โอ้ย ครับพี่น้อง อันนี้
นี่จ้ะ
พี่ยาวไปเลยเนาะบาดนี้
อู้ นั่น
ฮะ อิหยัง
เห็ด
โอ้ อ๋อ
เอาอีก เอาอีกนะ
ไปช้าๆ เนาะ
จ้ะ
เอา ลุยเลยบัด
อ๋อ อยู่นำกันเลย
เก็บเลยครับ
จุ่มนี้เนาะ
ใส่แบบสวยๆ งามๆ มีบ่ เปิดไปใหม่ถึงก่อนเด้อ เอา ลุยเลย
ปาดพี่น้อง
คักแล้วเนาะ ครับ
พี่จะได้ดอกหน่อย อย่านะ
โอ้โห บ่ไทยเลยว่าสาวฝน
แม่น ปกไว้กันจ้ะ อยู่หัวแข็ง
เอามาให้ โอเคครับพี่น้อง ไป ไปเบิ่งตัวจริงแจงนำกันครับ นำสาวฝนไปเลย ว้าว
เอ้ย ขาตันเด้อจ้ะ
สุดยอด เอาไอ้ข่อยนั่นน่ะ
ไปละไป
พุ่นพุ่น ข้างหน้าพุ่น เอา
พี่น้องเห็นไปไกล
เก็บไปข่อยแน่ <laughs> ไปครับพี่น้องครับ โอ้ย เปิดใบใหม่ออกงามๆ มึงนั่นน่ะ โอ้ย ยังเหลือความงามอยู่เนาะ
หลังสับ แดงงาแดงสับนั่นแหละจ้ะ
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้
อ๋อครับพี่น้องครับ
ว้า แดงข้ามจ้ะ เอาให้เพิ่งเลือดจ้ะพัน
ไปกันต่อเลยพี่น้องครับ
จ้างเลยเด้อพี่น้อง คนหลาย โอ้ย เต็มตาเลยเด้อ โอ้ย นี่
อิหยังล่ะ
ดอกน้อยเพิ่นเอาไว้เนาะ
แม่นครับ เบิ่งยอดเห็ดนำสาวฝนครับ
ดูกูพี่น้อง
สุดยอดแล้วครับ ครับ หมุนฟ้าแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาสาวฝน ลุยเลย ลุยเลย
อยู่ในป่าหกเลยพี่น้อง นี่ขาตัน
โอ้ย เห็ดเพิ่นก็สุดยอดแล้วครับมัน โอ้ย
ตาหวานแห้งได้ไหม
ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง
แดงขามจ้า
เอาครับ แหวกหญ้าเก็บเลยครับสาวฝน
โอ้ย บาด
โอเค เอาขึ้นมาพี่น้อง เขาเบิ่งนำกัน
แดงขามจ้ะ
โอ้ย ดอกงามๆ เลยครับ แดงขาม โอ้ยครับ
แดงขามจ้า
เอาครับ รอสาวฝนมาเก็บครับ เอาสาวฝน
หลีอยู่นี่นะ
ลุยเลย
เริ่มออกหลายแล้วบ่
โอ้ย เห็นบ่ทางหน้าเจ้า ลุกขึ้นเบิ่งนั่น
ใช่
ลุกขึ้นก่อนเบิ่ง นะครับพี่น้อง โอ้ย เอา เปิดให้พี่น้องเฮาเบิ่งงามๆ เบิ่ง เปิดออกเบิ่ง เปิดออกเบิ่ง เป็นไดบาดนี้ครับ
งามให้พี่น้อง ขอเก็บภาพก่อนเด้อจ้ะ
เก็บนำกันกับสาวฝนเลยครับบาดนี้ ดอกนี้เป็นจังได๋สาวฝน
อุ้ย สาวฝนสิแกงกินอยู่จ้ะดอกนี้ แต่แซ่บแต่หวานจ้ะ
เอาครับ เห็ดผึ้งช็อกโกแลตอยู่ในกลางป่าเลยครับ โอ้ กลางแบบหม่องฮกๆ เลยเนาะสาวฝนเนาะ จ้ะ นี่ครับ อุ้ย ข้างหน้านั่นมันเป็นเห็ดฝรั่ง
ใช่ค่ะ
พอดี
โอ้ย
สาวฝนบ่เห็นบ่
บ่
เอาเปิดให้พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย
อุ้ย
คือใหญ่แฮงแท้ เอาได้บ่น้อเนี่ย
ได้
หงายท้องมาเบิ่งมื้อละงามบ่ เอ้ย เอา คักแล้วเนาะ
คักแล้วจ้ะ คักแล้ว
เอาครับ ลุ้นนำกันอีกครับ ครับผม
บัดเริ่มคือพี่น้อง หลายดอกก็ได้บัด
เมื่อวานแดงค่ะ พอบ่ปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้คืออันนี้แท้ อุ้ย ครับผม
ตัวเยือนบ่จักที่เฮาพ้อเมื่อวานเนาะ
นี่ครับ เช้าเยือนแล้วบ่เพิ่นว่า เอาจริงแล้วเพิ่นว่าสิ เอา
จริงอยู่ แต่ใหญ่บ่เบิด โอ้ย
ภูพระลานสูงก็กว้างใหญ่เติบมาสาวฝนเนาะ
จ้ะ
สิบอกพี่น้องว่าจังใดเนาะ
ขนาดสาวฝนยังไปบ่ทั่วพี่น้อง
<laughs> สิบอกว่าโซนใดเนาะครับ เพราะว่าเลาะมาเรื่อยๆ เนาะ แต่อยู่ไสอีกครับฝน
ดอกน้อยจ้ะ ที่ใส่จ้ะ
บ่ เอาดอกงามๆ ครับ แยกกันหากับสาวฝนครับ เดี๋ยวสิเก็บไปเพิ่นปาดขาเนาะครับเนาะ โอ้ย ครับพี่น้อง ที่อีกดอกหนึ่งครับ กำลังสิจ่อขึ้นเลยครับ เอ้ย ค่อนข้างลำบากแน่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม งามๆ เลยครับพี่น้อง เอ้ย
พี่น้อง
เจอใส่ใหญ่ๆ
ว่าแม่นจานหน่อย
คืองามแท้ล่ะ
เบิ่งมือสาวฝน
โอ้ย ครับ
คักคักคัก
เอา แต่ว่าสีเพิ่นบัดนี้เริ่มคือใบไม้แห้งแล้วเนาะ
จ้ะ
เอ้ย ครับ
ปาดออก
เอาได้ยังงามอยู่เนาะสาวฝนเนาะ เอาสาวฝนบัดนี้
สิไปส่งได้เนาะพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่งก็อยู่รถ
โอ้ย เต็มกระตาเอียดแล้วครับ
จ้ะ
จนได้นั่งคอมอแล้ว
หาแล้วนะสัง
แม่นครับ สิได้งอแล้วล่ะครับพี่น้อง เอาสาวฝน
โอ้ย อยู่หกหลายพี่น้อง
สิบอกพี่น้องเฮาว่าอยู่โซนใดเนาะ
โอ้ พี่น้อง ไปทางวัดถ้ำทรายทอง
แม่นครับ เพราะว่าผมย่างลงจังจ่ายภูเนาะ
แม่น
ก็สิย่างไปเรื่อยๆ จนวนขึ้นเมือฮอดรถพุ้นล่ะครับ แต่ว่า
สิวนไปทางใดถืกทางมาดอกพี่น้อง
แม่นครับ พิกัดตอนนี้อาจสิบ่แน่นอนเด้อพี่น้อง
เพราะว่าบ่ค่อยได้มาเลยเห็นเห็ดก็นำมาเรื่อยๆ
แม่นครับ นำเห็ดมาเรื่อยๆ ครับ ตั้งหน้าไปจั่งใด
บ่ได้จ้ะ
โอ้ย
เป็นเชื้อ
ใหญ่คัก ใหญ่คัก
ต่อเนื่องอยู่จ้ะ
ต่อเนื่องอยู่จ้ะ
อุ้ย บาดนี้
ช็อกโกแลตครับ
มันจ้ะ อ้าวพี่น้อง เขาดงคือสอดเนาะบัด
ตามไปตามมา
อุ้ย ออกเลย ออกเลยมื้อใดละ
ออกจนงะแล้วเนาะ
สาวฝนบ่ฮู้เลยจ้ะนี่
เอาครับ สิได้พาพี่พาน้องอวยขึ้นเมือแล้วเนาะสาวฝน เพราะว่าตอนนี้สาวฝนเพิ่น <laughs> บ่มีแนวใส่แล้วครับผม เพิ่นเฮ็ดคือคักแต่สาวฝนเนี่ย หมานแฮงมื้อนี้ครับ จนพูนกระตาเลยครับ เอาครับ ถ้าไปเบิ่งนำกันอยู่รถเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ย่างมานำทางพี่น้อง
เพิ่นเน้นหน่อยจ้ะ โอ้ย เพิ่นเปื่อยซะ
เป็นเชื้อเนาะ
จ้ะ อ้าว หาที่ฮอดรถพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ
ย่างขึ้นมาโดนเติบ
แม่นจ้ะ
ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ หอดง่ายบ่เนาะ
มีอีกซะ
ฮะ
นี่
ใส่ เอา เอาครับ เห็ดกอก็มีบาด
กอใหญ่ มาแล้วจ้า จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดเห็ดจ้า มาเบิ่งยอดเห็ดสาวฝนเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้มันอลังการคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มันเห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งแดงคามจ้า เห็ดเผิ้งไตไก่คือเก่าจ้า อุ้ย ดอกเป็นตาอ่อนซ้อนแฮง ขาอวบๆ เป็นตาแกงหวานเนาะจ้าพี่น้อง สวยๆ งามๆ เลยจ้า ถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้ที่เพจเด้อจ้าพี่น้อง ชีวิตเห็ดแฟนเพจจ้า สั่งในแชทในข้อความเด้อจ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิหมานเห็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า